ครับก็ไม่ไกลจาก บ้านบ่าวมิตรมากนะครับ ก็ เป็นทุ่งนานะครับ ธรรมชาติชิลๆมากนะครับ แล้วก็ ในขณะเดียวกันทางนี้ก็จะเป็นป่าละเมาะนะครับผม ก็บางทีก็จะมีเป็นพวกเห็ดหรือว่า ต้นไม้แปลกๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่า บ่าวมิตรจะเจออะไรบ้างไหมครับ ก็ อันนี้ก็ถือถังมาด้วยนะครับ บ่าวมิตรไม่ได้ถือถังไหมครับ ถือแต่เสียมไปอย่างเดียวก็เลยตามมานะครับ เดี๋ยวอยากรู้ว่า จะเจออะไรบ้างหรือเปล่านะครับ เห็นขุดๆอย่างนี้ครับ เดี๋ยวก็ตามไปดูกันเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาเจอ ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไรนะครับ แต่ดอกสวยมากครับ เหมือนว่านสี่ทิศครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจครับ เพื่อนๆที่เข้ามาดูก็ ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ว่านี่เป็นต้นดอกไม้อะไรนะครับ อยู่ในป่านะครับ ไม่ได้ปลูกเองนะครับ เอ๊ะว่าแต่บุญเบสอยู่ตรงไหนนะ เห็นเสื้อสีชมพูอยู่ไวๆ เห็นแล้วครับ เดี๋ยวเดินไปดูครับ แต่ที่นี่ เอกลักษณ์โดดเด่นของป่านี้ครับ ก็จะเป็น ก้อนหินศิลาครับผมเป็นหิน อะไรเขาเรียกว่าหิน กรวดหินแดงครับผม ขึ้นเต็มไปหมดเลยครับ เรียกว่าอะไรหินลูกรังเลยเป็นหินลูกรังครับผมก้อนใหญ่ๆครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากครับ แต่ว่าก็ไม่นานครับ แต่ว่าลมแรงมาก เรียกว่า สุ่มไก่ครับปลิวมาถึงตรงนี้ครับ <laughs> บ้านอยู่ตรงนู้นนะไกลๆมองริบๆนะครับ เชื่อไหมว่าสุ่มไก่ครับปลิวมาถึงตรงนี้เลยครับ ผมต้องเดินมาเก็บ <laughs> เดินมาเก็บสุ่มไก่ตรงบริเวณนี้นะครับ ตรงที่น้องหมาอยู่นะครับ ลมแรงมากครับผม เนี่ยเจออีกแล้วครับตัวนี้เป็น ว่านอะไรสักอย่างครับ ผมไม่แน่ใจ ก็สวยอยู่ครับ นี่ครับจะเป็นหินลูกรังส่วนใหญ่ครับ เป็นหินลูกรัง อันนี้ไม่มีใครเอามาเทไว้นะครับ เป็นธรรมชาติของเขาเองนะครับ เดี๋ยวต้องหยุดนะครับเจอรถไฟครับ เจอรถไฟน้อย <laughs> ปูนปูน จะไปไหนรถไฟน้อย เราก็หวังดีนะถือถังมาด้วย <laughs> ไม่รู้จะได้อะไรบ้างไหม วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเลยตอบออกไปให้ไกล อู้ใบนี้เจออะไรบ้างไหม
เรากำลังจะกลับแล้ว
มาไม่ยอมชวนเราเลย บ่าวมิตรอันนี้เป็นป่าเขาปลูกหรือว่าขึ้นเองครับ
เขาปลูกมันขึ้นเอง
เป็นป่าผสมใช่ไหมระหว่าง ธรรมชาติขึ้นเองแล้วก็เขามาปลูกเพิ่มด้วยใช่ไหมครับ มีต้นสัก ต้นยางขึ้น เต็มไปหมดเลยครับ
เรามาช้าเห็ดโรย
ทำไมครับ
เห็ดเผาะโรยหมดแล้ว
เจออะไรบ้าง ที่นี่มีเห็ดเผาะด้วยเหรอ
ใช่
จริงดิโอ้
โรยหมดแล้ว
ไหนขอดูซากหน่อยครับ
นี่ได้มาไหน
นี่เห็ดเผาะอุตส่าห์เอากระแป๋งมาให้เนี่ย
ร้อนมันมาช้ามันโรยทิ้งไปหมดแล้ว
อันนี้อีกทีครับผม นี่ครับหลักฐานว่าตัวนี้มีเห็ดเผาะครับ ถ้าเอาไปขายก็ได้โลละหลายร้อยอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่ามัน โรยไปหมดแล้วมันแก่
ว่าเสียดายจัง
เรามาช้าเราไม่ได้มาดูตอนแรก
ขี่ผ่านไปผ่านมาอยู่ครับทางเข้า เถียงนาเนาะแต่ว่าเราก็ไม่แวะ
แต่มันก็หายากอยู่นะ มันต้องดูดิน ด้วยว่าถ้ามันมีเห็ดดินมันก็จะแตก
เหลืออีกอย่างหนึ่งที่พี่เขา แนะนำมาบอกว่า ตรงนี้จะมีป่ายูคาเยอะครับ เขาบอกให้ไปหาเห็ดยูคา
เห็ดยูคามีแต่เรากินไม่เป็น
เดี๋ยว จะพาไปดูเห็ดยูคาครับคลิปหน้าเดี๋ยวพาไปดูเห็ด ยูคากันนะครับ
อันนี้ตั้งใจจะมาหานี่นะ
มาหาอะไรครับ
ว่านจักรจั่น
จักรจั่น
เออว่านจักรจั่นแต่
ว่านจักรจั่นว่านใช่ไหมไม่ใช่จักรจั่นใช่ไหม
อีกก็ลองไปศึกษาข้อมูลดูมันก็จะคือจักรจั่นนี่แหละแต่ว่ามันฟักไม่ได้มันออกมาเป็นตัวไม่ได้มันก็จะอยู่ใต้ดิน แล้วมันก็จะเป็นเหมือนแบบ ลามันก็นานๆเข้ามันก็จะเป็นเหมือนลาที่เป็นเห็ดขึ้นมาเป็นหัวหงอนแดงๆที่เขาเอาไปทำเป็นพวกต่อเงินต่อทองอ่ะจริงๆมันไม่ใช่ตัวต่อนะมันคือลูกจักรจั่นที่ฟักไม่ออก
อืม เอาไปทำของขลังมันเถอะ
ใช่
อ้าวใส่มาเลยครับ
โอ้ยมีหน่อยเดียว
ใส่มาเลยใส่มาเลยอุตส่าห์ถือมาแล้ว
อันนี้ไข่แมงดา
ไหน
แต่เราจับ
ไหนให้ดูให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ นี่คือไข่แมงดา
ตัวมันมาไม่ได้ อยู่ในเมืองโอ้ยมด โอ้แบกไม่ไหวเลย
<laughs> กระป๋องใหญ่มาก เมื่อกี้หายังไงครับไหนหาเพื่อนๆดูหน่อย มันอยู่ในดินใช่ไหม
ใช่ มันต้องดูที่ดินไอ้นี่ด้วย ส่วนใหญ่จะอยู่ใต้ต้นแล้วเขาเรียกต้นอะไรปะต้นพวง
เมื่อกี้ที่เจออยู่ไกลไหมครับ
อันนี้เห็ดอะไรอ่ะ อันนี้เขาเรียกเห็ดอะไร เราทำไมไม่เจอว่านจักจั่น
บอกไหมครับเมื่อกี้ผมเจอไอ้ดอกสีขาวคือดอกอะไรครับ
ก็ดอกมันก็สีขาวทั้งนั้นนะดอกอะไร
นู่นตรงนู้นนะ เหมือนดอกพักพึงดอกว่านสีพิษอะไรสักอย่าง
ร้อน ยุงก็เยอะด้วย
ที่นาแถวนี้แปลกมากเลยเป็น หิน ลูกรังก้อนใหญ่ๆ ใหญ่มาก เนี่ยเมื่อวานนี้เจอสุ่มไก่ตรงนี้ <laughs> มาถึงตรงเนี้ย ลมแรงลม ก็ลองเสี่ยงดูครับว่าจะเจออะไรไหม
ไม่หรอกเห็นมันดินมันยุยุ แต่มันไม่มีหรอก เพราะมันไม่ใช่ที่ที่มันต้องมี หายากไงมันถึงแพง
ผมมีเล่าให้ฟังหน่อยครับเมื่อก่อนนี้ตอนเด็กๆมาหาเป็นไงบ้างครับเจอเยอะไหม
เยอะ
แถวนี้ใช่ไหม
นู่นแถวเขาทราย
อืม
แถวนี้ก็มีจริงๆมันก็เยอะแต่เดี๋ยวนี้มัน หายากแล้ว
อ๋อเคล็ดลับเทคนิคที่ใช้หาเจอเยอะๆคือทำอะไรครับ เขาบอกว่า
ก็ต้องดูดินมันจะแตกๆไม่เหมือนเขา
อืม
มันจะเป็นขุยๆคล้ายๆมดอะ
คล้ายๆขุยมด
จริงๆเขาก็ไม่ขุดแรงขนาดนี้หรอกแต่เราเหนื่อยแล้ว ไม่งั้นดอกมันก็จะหาไม่เจอมันก็จะถมดอกไง
มาลุ้นกันนะครับว่าจะเจอไหมนะครับ
ไม่เจอหรอก
<laughs>
ดินมันไม่มีดินอย่างนั้น เราก็แทงไปงั้นแหละ เผื่อฟุก
ครับก็สำหรับคลิปเข้าป่า หาของแปลกๆหาเห็ดกันนะครับ ก็วันนี้ก็ ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อาจจะไม่เจออะไรเยอะนะครับ แต่ว่ารอบหน้าเดี๋ยวพามาชมมาเที่ยวป่ากันใหม่นะครับผม ครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ่าวเท็นกับบ่าวมิตรก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนผ่านพ้นช่วงวิกฤตการณ์โควิดนี้ไปให้ได้ สู้ๆไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ